เริ่มคิดที่สามนะคะเริ่มจากบทสวดชินน้ำบัรชรน,นะคะชยยายาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวา,านังจะตุจตุสัจะจะสพัง <c oughs> วัสังเยปีวิงสูนารา,าสภาตันตันหังกะลาทโยพุทธาอัตวีสติ <c oughs> นายกายะ <c oughs> นายกาสเพเปฏิทิตาไมหัง มัทธะเกเต,เตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตัวไมหังพุทโทธธรรมูทวิโรจนีสังโฆปฏิทิโตัวไมหังอุเลสพัคคุนากโลทัสเยเมอนุรุตโธชาลิพุทโธจัทคินีกุลทันโยปิติภาคัสมีโมคันลาโนโอเจาวามาเกทัคคินะทักคินีสวนีไมหงังอาสงอน,นันทะรา,าหูโลกัสโปจมหานาม อุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิดทิพาคัศมิงสุริโยวะวะปะมังโกมังกะโลปะพังกะโลนิสินโนศิริสัมปนุโสพิโตมุนิปุงขาวโวกุม,มารกัสสปโเทโลมเหสีจิตตะวาทโกโสไมัยหังวาทะเนนิจังปฏิทิตาสิสิคุณากะโล กุนโนอังคุลิมากะโลอุปาลีนันทะศีวลีเทราปัจจะอิเมชาตานาลาเตติล <c oughs> ติลกามามะเสศศสสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาอาเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชินราสาชลันตาศีลสีลเตเชนาอังคอังคมังคขสูสันธิตาา ละตังปุระโตอาศิทักคิเนเมตตาสุตตะกังทัชักขังปัจฉโตอาศิวามีอังคุลิมาละกังทันขันธมูลาปัลิตันจาอารานาติยะสุตตะกังอาสาอากาศีะทาน,นังอาศิเสสาปะละปกาละสันทิตาชินานาวะนาละวาสังยุตตาสัตตปากะละลังกาตาว่าตา <c oughs> วาตปิตาทัสัญชาตาปะหิรัชะตุอัตถวาเอสาอาศิสาวินายังยันตุอนันตะชินเตชะสาวัสตูมีสกิจเจนาทถาสัพพุทธทปัญชเลชินะปัญชละลามะชันหิวิหารันตังมหิตเลทตถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจเว,เวมะ อิเจเววัมนโตสุกตูสุลักโขชินุชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธมานุภาเวนะชิตันชิตาลิสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตาลายโยสัมมานุภาเวภาวะปาริโตจะลามีที่หน้าปัญเชตเลติปะหงสาสมัยที่นีมิตสาวว่ท่านตังคีมีขลังวุธิตะโคลาเศสนามาลัง ขณาที่ทมวิชนาที่จดาว,วามุนินโทดังเทสาสุเตชมังคลานีมา,าลจิเลกมาพิยุจิสปัตติงโกลพนาะวา่ขมายะถักยะังคันธีท่นวิชนาทิจดามุนินโท เตจัสาพุทธเตชัยมังคารานีนาลาคิลิงจงกัลังอธิมาตภูตังทาวะชิกะมัสนีวัตถารุนันตังเมตจงผู้เสวยชีนาชิตวามุนินโตรตันเตจัสาพุทธเตชัยมังคารานีอุกิตกะขมะทหอัทัสุธารุนันตังเวทาวันติโยสัมปะถังคู่นี้มาละวันตังอิทีพิสังกตมโนชิตวามุนินโตรตันเตจัสาพุทธเตชัยมังคารานีกัตะวานัคกัตธรรมุทะลังอิวะคับพินิยาจินใจเยอจุดทัวัฒนังชนะกายยมัชเชสันเตนสูมวิชนาชิตวามุนินโทตันเตจัสาพุทธเต สัจจวิหายามัจิสัจจวัตเกตุงวัฏพิโรปิจมนังอติอันตะพูตังปัญญาปฏิปิปัสริโตชิตวามุนินโดตันเตยสาพุทธเตชัยมังคลานิอันโทปนันทะพูจะฆาวิพุทังมหิตติงปุตเตนะเถระพุทธเคียนนะมาปยันโตุอิทูปะเทศสวิชินาชิตวามุนินโดตันเตยสาพุทธเตชัยมังคลานิทุกขะหาทิฏฐิพุทธเคนนะทุตตะหาทังพะมังวิสุทธิชิติมัทีพิการวิธานังยานาเขเทนะชิตวามุนินโดตันเตยสาพุทธเตชัยมังคลานิเอตัปปิพุทธเยชัยัาโโยตนนนทิิช ราเตมาตันตีเนกัวิชานิจุปัทวานิมุขังทุกขังอธิครรมเมยานาโรสพัญโยมหาลกรุณีโกนาโถงหีตายาสัปปะนีนังผูเรียกว่าฟัลมิสสัมภาปตัวสัมโพธิมุตตมงเอเตนะสัจักรเชนะาหุตุมีเจมังคลังเจยมตัวโพธิยาโมเลสักกายานังนันพิวัฒนุอวังกวังอะ วิเชโยหูหีเชาสูเชามังคลีปราชิตปลังกิสีเสศจะมปุขลีปศีเสศพระพุทธนางข้าพตุปมติสุนักตังสมังคังสุปปะตังสุตตังสุขโนนุมุหตัวจากสุยิคัมขามาจาริสุปพรันางกัยกรรมังวจักกรรมังพระทัีนางประทัีนางมุลกกรรมังเปินิเตพระธัีนางปะธัีนางกะตะวันนราพันธ์จตีพระันีเพราะวาตุสัพมังคลังละคันุสัพพทิวตาสัพพุทธานุภาเวนาสทาสสุติพ่องตุมุสัพพุทธานุพายว ตาสักสังฆานุภาพเวนะสะาสุตีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลแต่หิงแตห่ตหิงตาธรรม,มทาเนนะพระวันตุเตปภูชิตาสุทธิงกะล้นทัตเตทะวิหารมันทะเลเทะละจาจัมมัตชาวากาจะพิคโวสาลามิกาธานปฏิอุปอุปสาสกาคามาจะัเทะสานิ ข้ามาจากกิสลาสัมปานภูตาสุขิตาทาวัาวนตุเตชลาพุทช,ชาเยปิจะอันทสัมภาวะส,สังเสชชา,ชาดาอาถาโูปะปาติกายนียานมีการคำธรรมวะลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกะลุนตุสักสังคัตยัง ธาตุจีรังสตังธรรมูสัมรำม,มัทธาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมคโคจะอัฏฐายะจะหิตายะจะอหีลักขัตตุสัมธรรม,มสัมเปนิปิธรรม,มจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามาสัมธรรมเมจะอริยป,ปะเวทิเตสัน ปสสน,นาหุนตูสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทาลังประเวชนตูกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวกวายสัตตานางสม,มิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจัตาลัลางนิจังลักขันติภุตตังเอวังธรรมเมนะจราชานูปชังลักขันตูสับปะเทวตา ทุกขปาตาจะนิทุกขพยาปัตาจานิพยาโลกปัตาจานิโสกาหมุนตูสภพปิบานินเอตาวตาจะอัมหิหิสัพพตังปุณณสัมปทางสัพเทวาหนูมูทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพเทวตารักษขันตุสัพพทาพา พาวนาพิรตาหุนตูขัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตันตานันจะเตเชนะาละขันลกขันพันธามิสัพพะโสโอตูสัพพังสมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดีหุนตูนิรันตังหุนตูสัพพังสมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดีหุนตูนิรันตังพ หมูตุสักพะงสุมังคังและขัะนตุสัพทิวัตสัพสังฆานุภาเวนะสุทีขันตุนิรันตังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาปรัตนาาตาด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาต่างๆเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พนคูจากตูไข้ทั้งควรจะเริญด้วยทั้งโลกและทางธรรมขอทวยเทศท,ทั้งหลายจงปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายธรรมละมนตธรรมะเหล่านี้ เพื่อนมอโนธนาและขอยปวดอ้อมหนื่อยวอวยพรให้แก่พออ <c oughs> กระมงคลวัตถุมงคลพระพิทายอดเศรษฐีและยีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไวค้ครูหดปาหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงข้าขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งครามปร,ริ่จนสมเด็จศักดิ์สิทธุประการด้วยคืขอขอขอบคุณสามสิงแล้วก็ทีมง,งานแอดมินทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลาให้นะคะขอบคุณมากค่ะ